วันเดียวครับวันนี้ผมจะพาไปเล่ปลากัดของผมแต่ละสายพันธุ์กันนะครับนี่พร้อมแล้วอุปกรณ์ไปกันเลย
ไปกันเลยครับ
สวัสดีครับอันนี้ลูก30นะครับ ตัวนี้ปุ้มปอเองนะตัวนี้ปอเองกับมือเลย
ตัวนี้น้องครามพอพันเองนะคะทุกคน ต่อไปค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวเมียลูกเจ็ดหน้านะ เป็นปลากบนะปุ้มปอเลย
อันนี้ก็คือน้องครามพอพันเองนะคะเลี้ยงจนโตแล้วนะคะเป็นตัวเมียนะคะทุกคน เราจะไม่เอาไส้เลือดเดียวกันมาผสมกันนะคะเพราะว่าน้องครามพอเขาทำเป็นบอบอให้นะคะแต่ละบอก็คือจะมาจากภาคอีสานบางไรบางนะคะเป็นพอพันแม่พันนะคะ เราจะไม่เอาพี่น้องครอกเดียวกันมาผสมนะคะแต่ไส้เลือดก็เหมือนคนนะคะถ้าว่าผสมไส้เลือดเดียวกันลูกอาจจะ คบไม่เก่งแล้วก็ถ้าเป็นคนก็เหมือนกับลูกเป็นดาวน์ซินโดรมได้นะคะทุกคน ต่อไปค่ะ
ไอ้นี่เป็นตัวโป้ลูกเจ็ดหน้าเปื้อนหน้ามาตัวนี้ครับ
อันนี้เพื่อนน้องครามให้มานะคะ
อันนี้เจ็ดหน้านะ ปุ้มปอเรียบร้อยแล้วปอกับตัวนี้ครับ
ต่อไปค่ะ
เป็นปลากัดปลาไปโจรมา
อันนี้ปลากัดปลานะคะตอนที่ไปชอนเป็นไล่ลูกหมูเหมือนที่เศร้าหนุ่ยเคยให้เลยนะคะทุกคนแต่ว่าเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาไม่ตื่นตกใจแล้วเขาก็จะเป็นซี่แบบเนี้ยค่ะอ้างใบพัดนะคะทุกคน มีออกซี่นะคะเป็นตัวโพ่เนาะ
โบ
เนี่ยนะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ
อันนี้ก็ป่าป้าเหมือนกันโจรมาครับ
ชนทีนรกครับตัวนี้
โจรที่สวนนะครับ
อันนี้ก็เป็น ปลากัดปลาค่ะเจไปชอนในสวนปาล์มนะคะวันก่อนนะคะ ค่ะก็เนี่ยค่ะจากแต่ว่าต้นชอนเป็นไล่ลูกหมูซี่แบบปลาอย่างตกใจนะคะตื่นตระหนกเพราะว่าชอนเซตเอามาเลี้ยงค่ะออกซี่แล้วค่ะทุกคน
อีกตัว
ต่อไปค่ะ
ก็เหมือนกันกับ
อันนี้ก็เป็น
ลูกโจร
ปลาชอนเหมือนกันนะคะออกซี่เหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนเห็นไหม
ปอมปอทุกตัว
เป็นปลากัดจะไปตักมานะคะตามธรรมชาตินะทุกคนนะ
ผมเลี้ยงจนโตหมดแล้ว
ตึงตัวนี้นะคะ
คือปลาหม้อกับตอนผมไปแข่งกีฬากับตอนผมก็ไปตักมา
ตัวนี้น้องครามเซอร์นะคะปลาโม
นี่ครับลูกปลาเจนาผมเอง นี่ เยอะไหมครับจริงๆมันอาจจะเล่ไม่เยอะนะแต่จริงๆมันเยอะมากนะครับ อันนี้โปมากอกหนึ่งเลยอ่ะ
ทุกคนคะนี่คือลูกปลากัดของหนองครามนะคะ ตัวยังเล็กมากนะคะเล่ไม่ค่อยเห็นนะคะว่าจะว่าจากกล้องก็คือเห็นเป็นน้อยนะคะ แต่ว่าจริงๆเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนเป็นลูกปลา75ที่น้องครามได้เพาะพันธุ์มาเองนะคะ ทุกคนคะ
ใช่กัดเลยนะครับนี่ ก็มีลูกไหลแดงด้วยครับให้ปลากิน ตอนนี้ครับนี่คือปลาที่ผมจะเอาไปขายที่ ให้เพื่อนนะที่โรงเรียนนะอันนี้คือปลาตัวโป้ครับผมผสมพันธุ์ตุกตัวครับอันนี้คือ ปลาตัวเมียนะผมผสมพันธุ์ นะตุกตัวเลยนะ อันนี้ก็คือไม้น้ำนะตอนเฟิร์นการดำนะ อันนี้กับปลาที่ผมไปจอนมาผมก็ได้รวมไปเลย
อันนี้แต่ว่าน้องครามครึ่งไปตักมาได้นะคะ ในส่วนปาล์มนะทุกคนนะ
เมื่อตอนเย็นนี่เองครับตอนเย็นเอง
นะคะทุกคนไม่รู้เห็นไหมซี่ยังไม่ออกนะคะเพราะว่าปลายังตื่นตระหนกตกใจอยู่เลยนะคะ ถ้าว่าเป็นซี่ออกเทวซี่ใบพัดแต่ว่าซี่สร้อยๆซี่สั้นนั่นก็คือในขวดโลนะคะนั่นคือปลาคือ
ปลาขึ้นฟอร์ม
ตักมาได้แล้วจึงเขาปรับตัวปรับสภาพได้แล้วนะคะ
เอานำ
มันก็ออกซี่นะพี่น้องนะ แต่ว่าตอนนี้แต่ว่าทุกคนเห็นตอนนี้คือปลาอย่างไรซี่ลูกหมูนะคะเพราะว่าปลามาไม่นะคะเพิ่งตักมาได้สดๆร้อนๆค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะเศร้าหน่อยก็
นี่คือตีเด็ดนะครับ
ข้อจบแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะถ้าว่าชอบใจช่วย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หลานบ่าวของสาวนุยด้วยนะคะน้องครามกับน้องเทียนค่ะขอบคุณค่ะ